สวัสดีครับ ผมเสรีพิพัฒน์นะครับ มาเรียนรู้อานาปานสติกันต่อนะครับ ขอทบทวนก่อนนะครับ เราได้เรียนรู้อานาปานสติมา แปด ขั้นตอนแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะมาทบทวนและการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ หายใจเข้านะครับ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ ขั้นตอนที่สองคือหายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้นะครับ แล้วสูดลมหายใจเข้าไปเพื่อบำรุง ร่างกายนะครับ หล่อเลี้ยงเซลล์ร่างกายให้แข็งแรงให้สุขภาพดีนะครับ ขั้นตอนที่สามคือ เราดึง ลมหายใจนะครับ ไปหล่อเลี้ยง ร่างกายไปรู้ร่างกายนะครับ ไปรู้ร่างกายทั้งหมด อวัยวะภายในทั้งสามสิบสองนะครับ ทั้งภายนอกภายในแต่ผมจนกระทั่งถึง สุดท้ายนะครับ ทั้งธาตุดินธาตุน้ำครับ สามสิบสองประการ จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้น ถ้า ได้ฝึกไป มากขึ้นจนมีพลังจิตมากขึ้นนะครับ เหมือนพวกโยคี เขาก็สามารถที่จะ รักษาอวัยวะภายในนะครับ สามารถยืดอายุให้ยืนยาวได้ สามารถกำหนดรู้ ให้ลมหายใจ ช้าก็ได้ หยุดก็ได้ครับ สามารถหยุดนิ่ง เหมือนกบจำศีลเลยนะครับ ครับ แต่เราไม่ต้องถึงขั้นนั้นครับ แค่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงครับ ขั้นตอนที่สี่คือ ฝึกอานาปานสติเพื่อ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าไป ทำให้ กายสงบระงับนะครับ คือกายนิ่งนะครับ ขั้นตอนที่ ห้านะครับ ก็จะเข้ามาดูเวทนานะครับ คือความรู้สึก ความรู้สึกนะครับ ขั้นตอนกายนั้นก็ เราเมื่อมีสติกำหนดรู้แล้ว ร่างกายเราอ่อนแอตรงไหน เราจะปรับเปลี่ยนโภชนาการยังไง ทานอาหารแบบไหน สติก็จะบอกนะครับ จะทำให้เราร่างกายแข็งแรง ธาตุอาหารไหนขาด ธาตุอาหารไหนเกิน เราก็ปรับแต่งเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับ เมื่อมาถึงขั้น อารมณ์นะครับ เวทนานะครับ ขั้นตอนที่ห้า เราก็พยายามศึกษานะครับ ให้เราสามารถที่กำหนดจิต ให้เกิดปิติได้นะครับ เป็นวสีแล้วนะครับ จุดประสงค์จริงๆก็คือ เราสามารถปรับเปลี่ยนความรู้สึกครับจากอารมณ์ที่เศร้าหมอง อารมณ์ที่ขุ่นมัวฟุ้งซ่านต่างๆ ถ้าเราฝึกไปมากๆนะครับเราสามารถยกจิตขึ้นมาที่ปิตินะครับให้เกิดความสุขเป็นความอิ่มใจนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆก็จะมีความสามารถนี้ขั้นตอนที่ หกนะครับคือสุขครับ คือฝึกจิต ศึกษานะครับศึกษารู้ว่าเราจะทำจิตของเราไงให้เกิดความสุขนะครับ ก็จะค่อยๆพัฒนาตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกจิตก็จะเกิดความสุขนะครับ ฝึกฝนดูครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ คือ เรา จะรู้การปรุงแต่งจิตทั้งหมดนะครับจิตตสังขาร ว่า เราคิดยังไงคิดดีคิด ชั่วยังไงครับคิดดีก็จะทำให้เกิดความสุขนะครับคิดไม่ดีก็จะทำให้เกิดความทุกข์ ครับ คิดดีนี่ก็หมายถึง คิดด้วยจิตที่เมตตากรุณานะครับ เผื่อแผ่ผู้อื่นทำความดีให้กับผู้อื่นทำความดีให้กับสังคม ทำความดีสร้างความดีให้กับตัวเองและครอบครัวตัวเองนะครับ ครับอันนี้ก็ขั้นที่เจ็ดครับขั้นที่แปดคือขั้นปล่อยวางนะครับจิตสังขารสงบระงับ แล้วก็ ปล่อยมันไปครับบางทีก็เกิดความโกรธทะเลาะไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยมันไปก็ let it be ครับก็ปล่อยให้มันปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยให้มันไปเวลาก็จะค่อยเยียวยานะครับเมื่อจิตเราเข้มแข็งขึ้น สถานการณ์ต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ วันนี้ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนขั้นตอนที่เก้านะครับผม ก็ได้เกิด awareness คือระลึกรู้บางอย่างนะครับ ว่าเออผมได้เรียนสตินี่ก็รู้ว่า ร่างกายเรา เกินนะครับผมลองไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงตัวเองนะครับ ก็รู้ว่าเกินเป็น โรคอ้วนขั้นที่หนึ่งนะครับไป ดูจากโปรแกรม บี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เกินขั้นเยอะ น้ำหนักตอนนี้ก็แปดสิบห้ากิโลกรัม ที่ถูกต้องนะครับที่จะเป็นผู้มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะครับต้องอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดกิโลกรัมเพราะฉะนั้น ผมจะต้อง ลดน้ำหนักนะครับก็วางแผนหนึ่งเดือนนี่ครับ จะพยายามลดให้มากที่สุดนะครับ ตั้งเป้าไว้ Challenge ตัวเองเลยครับ สิบแปด กิโลถึง หกสิบเจ็ด ครับ สามสิบ วันนี้ ผมจะมา report ทุกวันครับ ดูว่าจะทำได้ไหม ตั้งเป้าไว้ก่อนครับ แล้ววิธีการก็จะมาเองครับ กล้าหาญครับ กลัวนะครับ พูดต่อหน้ากล้องต่อหน้าผู้ชม แต่เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมจะต้องทำให้ได้ครับ จาก แปดสิบห้า ไปถึง หกสิบเจ็ด ภายใน สามสิบ วันครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ว่าดูซิมันจะได้เท่าไหร่ นี่คือขั้นตอนหนึ่งนะครับ จะไปฝึกฝนร่างกายนะครับ จากการฝึกสติครับ เราต้องปรับปรุงร่างกายให้เราแข็งแรง เพราะว่าทุกวันนี้โรคที่มาอันดับหนึ่งครับ โรคหัวใจ มะเร็ง ซึ่งโรคนี้ไม่ได้เกิดจากโรคครับ เกิดจากการใช้ชีวิตที่ผิดๆนะครับ กินอาหารผิดๆ แล้วก็เกิดจากการใช้ความคิดที่ผิดๆครับ ความคิดแบบกังวลใจ เครียด ซึมเศร้า ตัวนี้แหละครับ ก่อให้เกิดปัญหาครับ เกิดโรคมะเร็ง เกิดโรคหัวใจ หลายสิ่งหลายอย่าง ลองฝึกฝนดูนะครับ มีประโยชน์มากครับ อานาปานสตินี้จะช่วยปรับเปลี่ยนร่างกาย ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ต่อไปขั้นตอนที่เก้านี้เราก็จะปรับเปลี่ยนจิตใจนะครับ แล้วก็เมื่อเวทนาผมจะไปประยุกต์ใช้นะครับ กายผมจะลดน้ำหนัก เวทนาผมก็จะท่าน วันนี้ก็ได้ไปฟังจากของฝรั่งเขานะครับ เขาบอกว่าให้ bring the joy ครับ เดี๋ยวเป็นใครผมค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ bring the joy ไม่ว่าเราจะไปสถานที่ไหนนะครับ บ้านหลังไหน บริษัทใด ห้องไหน ชุมชนใด เราก็ bring the joy ครับ เอาความสุข ความปิติยินดีไปสู่สังคมนั้น ห้องนั้นครับ ผมก็จะฝึกฝนครับ แล้วก็อยู่หน้ากล้องนี้ก็จะพยายามจะ bring the joy นะครับ ผมไปดูคลิปหลังๆผมแล้วแน่มาเล่าเรื่องธรรมะ สอนให้คนมีปิติมีสุขแต่หน้าเคร่งเครียดมากครับ ก็ยังฝึกฝนครับต่อหน้ากล้อง ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ครับ เพิ่งคลิปที่เก้า ก็จะฝึกฝนให้ดีๆขึ้นไปครับ หาสิ่งดีๆมาเล่าให้ผู้ชมฟังนะครับ โอเค วันนี้เข้าเรื่องเลยครับ ขั้นตอนที่เก้าครับ ฝึกจิตแล้วนะครับ ขั้นนี้เป็นขั้นวิปัสสนานะครับ ปัญญาเบื้องสูงของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเลยนะครับ ถ้าเราได้ขั้นตอนนี้นะครับ ความทุกข์นี่จะแทบไม่มีครับ อยู่เป็นเพื่อนกันได้ครับ ไม่มีมาทาง ไม่มีทางที่จะรบกวนเราได้เลยครับ เอาครับ บาลีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแปลให้ฟังครับ จิตตะ ปะฏิสังเวที อัสสสิสสามีตีสิกติ จิตตะ ปะฏิสังเวที ปัสสสิสสามีตีสิกติ ครับสองขั้นตอนครับ คือเราก็จะศึกษาให้รู้ว่าจิต หายใจเข้าเราก็จะศึกษาให้รู้แจ้งในจิตนะครับหายใจออก จิตนี้ เมื่อเราฝึกฝนอานาปานสติกำหนดรู้จิตนะครับ จิตจะนิ่งนะครับเข้าไปที่ประมาณ ถ้าเป็นฌานนะครับคือฌานสามฌานสี่ประมาณนี้แหละครับคือระหว่างสุขกับเอกัคคตาครับ คือจิตเป็นหนึ่งและมีความสุขครับไม่มีความคิดอื่นนะครับจิตจะค่อยๆผุดขึ้นมานะครับพวกกิเลสตัณหาจะค่อยๆผุดขึ้นมา ให้เราเห็นนะครับเป็นอารมณ์จิตจะเป็นอารมณ์ขึ้นในจิตครับก็มีทั้งหมดสิบหก อย่างนะครับถ้าเป็นมหาสติครับขั้นตอนแรกนี้เราเพิ่ง เป็นผู้มาใหม่นะครับ ก็ ให้รู้สัก สิบชนิดครับหรือสิบสองชนิด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็ให้กำหนดรู้นะครับจิตนี้ว่าจิตมีราคะเราก็รู้จิตไม่มีราคะเราก็รู้ แล้วก็จิตมีโทสะเราก็รู้จิตไม่มีโทสะเราก็รู้ จิตมีโมหะเราก็รู้จิตไม่มีโมหะเราก็รู้ จิตหดหู่เราก็รู้จิตฟุ้งซ่านเราก็รู้ แล้วจิตเป็นมหคตะนะครับเราก็รู้จิตไม่เป็นมหคตะก็เราก็รู้ มหมหคตะนี่คือจิตเป็นใหญ่นะครับจิตนี้คือจิตที่เป็นรูปฌานนะครับรูปฌานสี่แล้วก็จิตที่เป็นอรูปฌานสี่ ไว้ในขั้นตอนต่อไปค่อยจะมาขยายความนะครับรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เนี่ย รูปฌานสี่ผมเคยอธิบายมาคลิปแรกๆนะครับคือเป็นสมาธิ มีรูปฌานสี่นะครับอรูปฌานสี่นี่ก็ จะอธิบายใน คลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจะอธิบายใน จิตตะนี่นะครับ เมื่อกำหนดรู้จิตนะครับค่อยๆฝึกฝนไปค่อยๆเรียนรู้ แรกๆเราก็อาจจะ ไม่ทันนะครับ แต่ถ้าทันนี่เราก็ ให้รู้ว่าจิตมันก็ แค่เป็นจิตนะครับไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะครับก็ปล่อยวางครับเกิดขึ้นมาก็ก็มองดูเขามันแค่แค่กิเลสที่จรมาครับเป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียนใจของเรา เราก็ ยิ้มแย้มต้อนรับเขานะครับมองดูเฉยๆนะครับไม่ต้องไป ไปดิ้นรนไปต่อสู้อะไรกับเขาครับแล้วเขาก็จะจากไปเองครับเราก็วางเฉยนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราได้เรียนขั้นตอนที่เก้าแล้วผมก็จะ ค่อยๆมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับมาแบ่งปัน ความรู้ จริงๆแล้วอานาปานสตินี้ ไม่ใช่สิ่งที่ยากครับ บางทีมันก็ง่ายเกินไปหรือว่ามันจริงหรือทำไมถึงง่ายอย่างนี้ เอาค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับมันมีความง่ายและความยาก เมื่อเมื่อเราได้ฝึกฝนแล้วนะครับเมื่อกว่าความชำนาญมากแล้วนะครับมันก็จะ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับเพื่อนทุกคนครับ ยินดีครับวันนี้ได้มาพูดคุยกัน พรุ่งนี้เราจะเรียนขั้นตอนที่สิบแล้วผมก็จะมา เอ่อแจ้งนะครับว่า สิ่งที่ผมประกาศไว้ว่าผมจะลดน้ำหนักนั้น ผลมันเป็นยังไงครับ ใช้เทคนิควิธีอะไรที่มาลดน้ำหนักวันนี้เราจะเรียนรู้ธรรมะ ไปควบคู่กับการ ดูแลร่างกายนะครับผมก็จะเสริมการดูแลร่างกายเข้าไปนะครับ ก็จะเอาความรู้ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับบำรุงร่างกายไม่ใช้ยาไม่ใช่อะไรครับใช้ธรรมชาตินะครับใช้จิตใจ ใช้อาหารธรรมชาติดูแลร่างกายลดน้ำหนัก โอเคก็หลับฝันดีนะครับคืนนี้หลับฝันดียินดีครับ